เสียงลุงผู้ใหญ่ดังลั่นไปถึงหน้าบ้านโน่นเธอพูดยิ้มยิ้มพลางชำเลืองมาทางผมจ่าจิตวางช้อนแล้วยกมือป้องหน้าผากขณะเหลียวมองเจ้าของเสียงเพราะแสงอาทิตย์แยงลูกตาเอาไปไหนมาเลยยี่ซุนแกทักมาหาพี่จันกินข้าวหรือยังวะเรียบร้อยแล้วจ้าเอ้ยรู้จักหลานชายข้าซะจ่าจิตชี้มาทางผมไอ้กระโทกเพิ่งลาออกจากทหารเมื่อเดือนก่อนนี้เองได้ยินชื่อกระโทกทีไรหัวใจหล่นวูบไปกองรวมกับสะดือทุกทีสินะหวัดดีน้องสาวผมทำตาเจ้าชู้ ยี่สุนเป็นลูกไอ้หยอยผู้บังคับหน่วยแนะนำพรานชั้นเยี่ยมของหมู่บ้านนี้เธอยกมือไหว้ยินดีที่ได้รู้จักจ้า โบราณท่านว่าไว้ไม่ผิดเลยผมตบเข่าดังฉาดแม่สาววัย17ทำหน้าเลิกลัก อะไรเหรอคะช้างเผือกต้องอยู่ในป่าไงคุณหมายความว่ายังไงคะก็ยี่สุนสวยกว่าผู้หญิงในกรุงตั้งเพลอสิจ๊ะเธออายมวนตวน <coughs> เสียงจาจิตกระแอมลั่นอีจันอยู่ในครัวแกบอกยี่สุนจะคุยกับมันก็ไป สาวน้อยทิ้งสายตาให้ผมแวบหนึ่งขณะลุกเข้าข้างใน ข้าละเป็นห่วงถ้าเองอยู่ที่นี่นานๆผู้เฒ่าพูดกับผมเมื่อยี่สุนรับไปแล้วสาวบ้านนี้คงตุ๊บป้องตุ๊บป้องกันเป็นแถวเลยชิบหายเอ้ยไม่หรอกนะไม่หรอกนะหาอะไรตาเองมันไว้ใจได้ที่ไหนเล่าทำไมล่ะครับก็จิ้งจกยังหลุดจากข้างฝาเมื่อเองจ้องมันผมหัวเราะ <laughs> รับรองท้องทุกรายใช่ไหมวะไม่ครับผมเอายาคุมมาด้วยจ่าจิตค้อนสามวงกอดลงมือกินข้าวต่อจนอิ่มอีจันแกตะโกนเรียกจ๋ามาเก็บสำรับกับข้าวผมช่วยยกออกไปให้เอาไหมครับผมแย่ไม่ต้องจ่าจิตตวาดแวดเอ็งนั่งที่นี่ถ้าเมียข้าอยู่ในครัวแม่ลุงข้าเป็นหึงไม่ได้เออสิวะกูแก่แล้วนี่วะ ยี่สุนไม่ตามนางจันออกมาด้วยแต่แอบมองผมอยู่ตรงประตูครัวสายตาเราจึงสบกันพอดีเธอสะเทินอายหลบวูบกระโทกผู้เฒ่าเรียกเอ็งนอนห้องทางซ้ายนะผมหันไปดูตามที่แกชี้ตรงข้ามนั้นห้องลุงเหรอใช่ว้าผมร้องทำไมวะคงนอนไม่หลับทั้งคืนเพราะอะไรวะก็เรือนโยกหลังคาพังมาทับหัวสิผมกลัวสิ <laughs> ไอ้พูดอย่างงี้กูเตะคอหักมาหลายรายอะไรชิบหายงั้นผมขอถอนคำพูดไปอาบน้ำซะเดี๋ยวข้าจะติดต่อกับกองบังคับการลำธารอยู่ไหนครับแกสั่นหัวมีแต่บ่อน้ำข้างกอไผ่หลังบ้านนน ผมลุกขึ้นหิ้วยามเดินเข้าห้องที่ผู้บังคับหน่วยชี้ให้ดูเมื่อครู่เห็นแคร่ไม้เก่าๆตั้งชิดข้างฝามีฟูกหมอนมุ้งวางอยู่บนนั้นถึงแม้ไม่ใหม่นักแต่ก็สะอาดสะอ้าน ผมถอดเสื้อกางเกงแล้วนุ่งผ้าขาวม้าออกจากครัวเดินผ่านลงบันไดหลัง คุณคะผมชะงักอยู่แล้วหันไปทางเสียงเรียกก็พบสาวน้อยยี่สุนกำลังชะโงกหน้าต่างโปรยยิ้มให้ ว่าไงจ๊ะน้องสาวจะไปไหนคะอาบน้ำ พูดเพียงแค่นี้เธอก็หลบวูบเข้าครัวผมจึงก้าวเดินต่อไปยังบ่อน้ำเห็นกระออมใบหนึ่งผูกเชือกยาววางอยู่ใกล้ๆปากบ่อก็รู้ได้ทันทีว่าสำหรับใช้ตักน้ำอาบเมื่อเหลียวซ้ายแลขวาไม่พบมนุษย์คนใดอยู่ในบริเวณนั้นก็ขยับจะแก้ผ้าขาวม้าออกแต่ยังไม่ทันจะนุ่งลมห่มฟ้าก็ได้ยินเสียงฝีเท้าใครคนหนึ่งย่ำใบไม้สวบๆเข้ามาผมจึงขมวดชายพกให้อยู่ในสภาพเดิมแล้วเหลียวกลับไปดูยี่สุนนั่นเองใช่ใครอื่น พี่จันวานฉันให้เอาสบู่มาให้คุณเธอบอกด้วยท่าทางตื่นๆผมยิ้มอย่างชนิดที่ว่าเท่ที่สุดในชีวิตแล้วเอื้อมมือไปรับกล่องสบู่พร้อมถือโอกาสแตะอ่างหลังมือด้วยความชำนาญขอบใจมาก สาวบ้านป่ารีบหดมือกลับแล้วถามแก้ขวยคุณเป็นทหารบางกอกเหรอใช่สวยไหมยี่สุนหมายถึงอะไรผู้หญิงบางกอกสิสู้น้องสาวไม่ได้อย่ามาหลอกหน่อยเลยนะจริงเคยได้ยินเขาพูดกันว่าผู้หญิงบางกอกแต่งตัวสวยเหมือนนางฟ้า <laughs> ใช้เครื่องสำอางทั้งนั้นก็ผู้ชายอยากชอบนี่ยกเว้นผมเพราะอะไรเวลาจูบกันมันเหนอะหนะปากชอบกลคุณมีเมียแล้วเหรอยังไม่เชื่อถามลุงดูสิฉันตักน้ำให้อาบเอาไหม ยี่สุนหยุดที่ปากบ่อซึ่งมีกระออมผูกเชือกยาววางอยู่ใกล้ๆได้อย่างนั้นก็ดีเธอก้มลงคว้ากระออมใบนั้นทำท่าจะโยนลงไปในบ่อเพื่อตักน้ำขึ้นมาเดี๋ยวก่อนผมห้ามถามหน่อยยี่สุนมีแฟนหรือยังอะไรนะผอสระอัวผัวมีหรือยังสาวน้อยหน้าแดงเป็นลูกตำลึงสุกยังไม่มีหรอกย่างั้นก็เหมาะจะทำไมก็รักยี่สุนเขาแล้วนะสิปากพร่อยผมก้าวเข้าไปใกล้ไม่เชื่อเหรอเธอทำจมูกย่นก็พบกันยังไม่ทันข้ามคืนของพันนี้ไม่ต้องการเวลาไปบอกพ่อสิสำคัญที่ตัวยี่สุนเอง ปากรูปกระจับเงยขึ้นอย่างท้าทายท่ามกลางสิ่งแวดล้อมรอบตัวทำให้อวัยวะบางส่วนเริ่มตึงเครียดจนหักห้ามใจไม่ไหวผมโอบกอดเธอด้วยแขนทั้งสองข้างแล้วก้มลงจูบอย่างดูดดื่ม ยี่สุนหลับตาพริมตัวสั่นเถิมเคลิ้มในรสสัมผัสกระทั่งกระออมหลุดจากมือหล่นลงบ่อน้ำกระทบเบื้องล่างเสียงดังตูมความรู้สึกบอกตัวเองว่าเธอยังไม่เคยต้องมือชายมาก่อนจริงๆครับสาบานให้ก็ได้ ผมอุ้มยี่สุนซึ่งหายใจระรวยคออ่อนคอพับเหมือนคนเมาเหล้าเดินตรงไปยังโคนต้นไผ่โดยคิดว่าจะจัดการเผด็จศึกตามสันดานเจ้าชูแต่ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงกระแอมด้านหลังผมหันขวับ <coughs> คุณป้ายังสาวนั่นเองอะไรกันยี่สุนเป็นลมผมโกหกคุณไปทำอะไรมันเปล่ายืนคุยกันเฉยๆก็โงนเงนจะล้มเมียจ่าจิตยิ้มยังรู้ทันฉันเห็นนะอย่ามาแก้ตัวสาวน้อยยี่สุนจึงได้สติดิ้นหลุดจากวงแขนผมแล้ววิ่งหนีไปดื้อๆจะฟ้องพี่นางจันพูดป้ามาที่นี่ทำไมอย่าเรียกฉันอย่างนั้นนะเอ้าแล้วจะให้เรียกยังไงไม่รู้เอ้ามาถึงยังไม่ทันไรทำเจ้าชู้กับสาวบ้านนี้ซะแล้ว <laughs> ผมหัวเราะแก้เกอยี่สุนสวยจังครับระวังเหอะพ่อมันดุยังกระเสือผมไม่ได้ทำอะไรเธอนี่ <laughs> คุณป้าเชิดหน้าขึ้นกอดจูบอกกลมอย่างนั้นยังจะปากแข็งอีก นั่งคุยกันก่อนดีไหมลุงคุณขี้หึงนะจะบอกให้ผมกลืนน้ำลายฝืดๆขณะลอบสำรวจทรวดทรงที่อาแหลมกว่านางสาวไทยบางพอสอเสียอีกก็ควรจะเป็นอย่างนั้นป้าสวยเหลือเกิน เธอค้อนให้สองวงทีหลังทำอะไรระมัดระวังหน่อยอย่านึกว่าไม่มีคนเห็นกล่าวจบก็หันหลังวิ่งกลับเข้าบ้านโดยไม่เหลียวมาดูผมอีกเลย พออาบน้ำเสร็จผมกลับขึ้นเรือนพบผู้บังคับหน่วยกำลังนั่งประกอบลำกล้องเก็บเสียงเข้ากับปืนไรเฟิลรูปร่างสวยงามกระทัดรัดอยู่กลางระเบียงโดยอาศัยแสงสว่างจากตะเกียงเจ้าพายุเพราะขณะนั้นดวงตะวันเริ่มลับยอดไม้ลงไปแล้ว อาบกันยังไงวะตั้งเป็นชั่วโมงแกหันมาเล่นงานผมขณะจะเดินผ่านเข้าห้องเสียเวลาขัดขี้ใครครับจ่าจิตหัวเราะปั้นช้างได้สักเชือกไหมเห็นจะขนาดนั้นหรอมั้งครับรีบแต่งตัวเข้าเรามาฟังคำสั่งกองบังคับการ งานฆ่าคนอีกละสิผมคิดกลับถึงกรุงเทพเมื่อไหร่ต้องไปรดน้ำมนต์7 วัด 7 วาเพื่อป้องกันผีตายโหงเข้าสิง10 นาทีให้หลังผมก็มานั่งอยู่ตรงหน้าผู้เฒ่าทีเด็ดนั่น ก่อนอื่นนะเว้ยข้าอยากให้เอ็งลองยิงปืนกระบอกนี้ผมเอื้อมไปรับไรเฟิล223จากมือหัวหน้าหน่วยมาพิจารณาคงแม่นมากจ่าจิตพยักหน้าก่อนอธิบายแรงถีบน้อยกว่าสปริงฟิลด์แต่อานุภาพยอดเยี่ยมเว้ยยังไงครับอำนาจทะลุทะลวงเหนือกว่ากันพอสมควรเพราะหัวกระสุนเล็กมากและแหวกอากาศได้รวดเร็วแม่นยำ ผมยกขึ้นประทับแล้วลองเล็งผ่านกล้องไปที่มะม่วงลูกหนึ่งที่ห้อยย้อยลงจากกิ่งก็รู้ว่าเลนส์นั้นคมกริบดูดภาพเข้ามาใกล้ตั้งหลายเท่าระวังนะเว้ยข้าบรรจุลูกไว้แล้ว ครับเป็นไงวะสบายบือผู้บังคับหน่วยหยิบกระป๋องนมใบหนึ่งที่วางอยู่ใกล้เสาเรือนชูให้ผมดูกระป๋องใบนี้ดัดแปลงเป็นตะเกียงคือมีไส้โผล่ขึ้นมาตรงกึ่งกลาง ในนี้ข้าใส่น้ำไว้เต็มอุดด้วยด้ายดิบชุบเบนซินแกบอกจะเล่นกลแล้วลุงผมกระเซาอย่าชักใบให้เรือเสียนะงั้นลุงจะทำอะไรวางเป็นเป้าให้เองยิงระยะเท่าไหร่ครับ100 เมตรยิงด้ายดิบเหรอยิงกระป๋องสิวะว้าหมูจังจ่าจิตแยกเคี้ยวทำตามที่ข้าสั่งอย่าเสือกอวดดีถ้าผมยิงผิดแล้วก็นอนให้ลุงกระทืบเลยเอาแกลุกขึ้นยืนตามข้ามา สนามยิงเป้าชั่วคราวคือบริเวณทุ่งนาหลังบ้านนี่เองผู้บังคับหน่วยเอากระป๋องนมไปวางไว้ที่โคนจอมปลวกห่างจากตัวผมราวๆ100 เมตรก่อนถามยืนยิงถนัดไหมผมยักไหล่ท่าไหนก็ได้ทั้งนั้นเอาวะงั้นเตรียมยิง ผมยกปืนขึ้นประทับให้พานท้ายเข้าร่องไหล่นั่นแล้วเล็งกระป๋องใบนั้นโดยกล้องซึ่งติดกับตัวปืนและเห็นชัดเจนยิ่งกว่าตาเปล่าแม้ดวงตะวันใกล้ตกดินแล้วก็ตาม พร้อมไฟอ่ะแกดัดจริตสั่งยิงเป็นภาษาอเมริกันผมกั้นใจเหนี่ยวไกด้วยนิ้วขวาข้อที่2ทันที เสียงดังคล้ายคนผายลมขณะที่หัวกระสุนขนาด.223นั้นแล่นออกจากลำกล้องด้วยความเร็วเหลือเฟือมันพุ่งตรงไปยังเป้าหมายอย่างแม่นยำทันใดนั้นเองก็เกิดไฟลุกโพลงขึ้นที่ไส้ตะเกียงเหมือนมีใครเอาไม้ขีดไปจุดไว้อย่างนั้นแหละ ผมมองด้วยความตื่นเต้นท่ามกลางเสียงหัวเราะของจ่าจิต ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงวะไอ้หลานชายแปลกมากเพราะหัวกระสุนทะลุทะลวงกระป๋องอย่างรวดเร็วเหนือกว่าไรเฟิลชนิดอื่นทำให้น้ำในนั้นกระชอกอย่างแรงไปเสียดสีกับเบนซินที่ได้ดิบจนเกิดเป็นประกายไฟโว้ย ผมขยี้ตาไม่น่าเชื่อแต่มันเป็นความจริงใช่ไหมชักชอบปืนกระบอกนี้แล้วฮะนี่แหละอาวุธคู่มือของเพชฌฆาตหน่วยนี้ที่ทางกองบังคับการส่งมาให้ใช้เว้ยเราจะออกล่าเหยื่อเมื่อไหร่ 3 ทุ่มตรงผมหูผึ่งที่ไหนห่างหมู่บ้านนี้ไปทางทิศตะวันออกราว2 กิโลเมตรมีทางเล็กๆที่พวกผู้ก่อการร้ายมันจะใช้เป็นเส้นทางลำเลียงอาวุธและกระสุนไปสนับสนุนพวกมันที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครกองบังคับการวิทยุมาบอกนะครับใช่และให้เองไปดักยิงสกัดกั้นการลำเลียงระยะ300 เมตรทำไมไม่ใช้กองทหารเข้าโจมตีเกรงมันจะรู้ตัวซะก่อนนะสิ ด้วยเหตุนี้ผมกับผู้บังคับหน่วยจึงพากันออกจากหมู่บ้านก่อนเวลา 2 ทุ่มเล็กน้อยจ่าจิตสะพายปืนคาบายบนไหล่ขวาส่วนผมหิ้วถุงผ้าใบใส่ไรเฟิล223เพื่อป้องกันศูนย์เล็งชำรุดเสียหายเพราะกระทบกิ่งไม้ ดวงจันทร์ข้างแรมสาดแสงอ่อนลงมาทำให้เห็นทางเดินลางๆแต่ก็เพียงพอสำหรับสายตาผู้บังคับหน่วยซึ่งมีความชำนาญในพื้นที่และการเดินป่าเป็นอย่างยิ่งจึงไม่ต้องอาศัยแสงไฟฉายราว1 ชั่วโมงเราก็ถึงจุดหมายปลายทางเมื่อหยุดพักพอหายเหนื่อยแล้วจ่าจิตก็ไต่ต้นไม้สูงใหญ่ขึ้นไปสำรวจภูมิประเทศรอบตัวก่อนผิวปากเป็นอนัตสัญญาเรียกผมให้ไต่ตามขึ้นไปด้วยมองเห็นเส้นทางนั้นไหมแกถามเมื่อผมปลดถุงไรเฟิลออกจากบ่าขณะยืนอยู่บนคาคบนั้น ผมพุ่งสายตาไปข้างหน้าพบทางเดินเป็นดินสีเทาพาดจากไหล่เขาเลียบขนานลำธารเล็กๆห่างไกลออกไปประมาณ300 หลาเห็นครับพวกมันจะลำเลียงอาวุธมาตามทางนั้นจำนวนคนเท่าไหร่กองบังคับการไม่รู้ละเอียดแต่เองต้องทำลายให้ได้มากที่สุดครับเตรียมตัว ผมรูดซิปถุงปืนก่อนดึงไรเฟิลออกมาตรวจกล้องเล็งชิ้นส่วนต่างๆก่อนรายงานเรียบร้อย เรารอคอยนาทีสำคัญด้วยใจเต้นระทึกขณะที่เข็มนาฬิกาพรายน้ำที่ข้อมือผมบอกเวลา 3:15 น.จึงแลเห็นขบวนผู้ก่อการร้ายแบกหีบยาวเดินมาบนเส้นทางนี้มากมายเหลือเกินผมบอกจ่าจิตเบาๆยิงไม่หมดแน่ก็ยังดีกว่าปล่อยให้มันลอยนวลไปเพิ่มกำลังให้หน่วยอื่นเว้ยเอาอย่างนั้นก็ได้เตรียมยิง ผมยกปืนขึ้นประทับเล็งผ่านกล้องไปยังคนเดินนำหน้าถึงแม้เห็นเป้าเคลื่อนที่เพียงลางๆแต่ก็พอรู้ว่าตรงไหนคือที่ตั้งของสมองและหัวใจอันเป็นจุดดับของมนุษย์ถ้าอวัยวะทั้งสองส่วนนี้หยุดทำงาน ยิงผมกลั้นหายใจก่อนเหนี่ยวไกด้วยนิ้วชี้ขวาช้าๆจนเข็มแทงชนวนเริ่มทำงานพร้อมกับได้ยินเสียงฟุตเบาๆสายตาผมยังคงจับจ้องอยู่ที่กล้องเล็งจึงแลเห็นเหยื่อกระสุนสังหารรายแรกหงายหลังพึ่งล้มคว่ำทำให้หีบอาวุธหล่นจากบ่ากระทบพื้นดินแตกกระจายนิ้วผมเริ่มเหนี่ยวไกอีกเป็นครั้งที่2และที่3เมื่อเป้าที่เป็นคนจริงๆเข้ามาอยู่ในกึ่งกลางกากบาทในกล้องเล็งคนเหล่านั้นหกเขมรตีลังกาเหมือนม้าพยศด้วยท่าทางแปลกๆพวกที่เหลือแตกฮือหลบภัยมืดเข้าหลังต้นไม้และก้อนหินเมื่อเห็นสหายทั้ง3ของตนกลายเป็นศพในพริบตา ยิงต่อไปเสียงจ่าจิตสั่ง เสียงดังกึกก้องจนแก้วหูแทบแตกเมื่อหัวกระสุนนัดที่5พ้นจากลำกล้องเฮ้ยผู้บังคับหน่วยร้องลั่นอะไรกันวะไซเลนเซอร์ชำรุดผมรายงานหยุดยิง พอผมลดปืนลงแกก็ถามเอ็งซ่อมได้ไหมผมส่ายหน้าไม่เคยครับงั้นถอดออกแล้วตะบันมันทั้งๆยังมีเสียงอย่างนี้เหรอวะฆ่าแม่งให้เรียบสั่งจบหัวหน้าหน่วยก็ประทับคาบายคู่มือแล้วเล็งไปยังกลุ่มผู้ก่อการร้ายก่อนเหนี่ยวไกซ้อนกันหลายนัดจนเสียงดังก้องราวป่า ผมปฏิบัติตามคำสั่งแต่พอยกปืนขึ้นเท่านั้นปรากฏทางฝ่ายผู้ก่อการร้ายระดมยิงด้วยปืนกลมืออย่างหนาแน่นมายังต้นไม้ที่เราหลบซ่อนตัวอยู่กระสุนเฉียดหัวผมไปราวห่าฝนจ่าจิตยังคงยิงตอบโต้อย่างดุเดือดทำให้ผมรู้ว่าเลือดนักรบเก่าของแกไม่ได้ลดน้อยถอยลงตามความหนุ่มแน่นเลย โอ้ย ผู้บังคับหน่วยร้องลั่นข้าถูกยิง ตัวผมแทบหล่นจากต้นไม้เพราะใจหายวูบมือตีนอ่อนโดนตรงไหนลุงหัวเข่าเอาไงดีผมละล่ำละลักถามช่วยแก้ผ้าขาวม้าที่เอวข้าพันโคนขาขวาให้ทีแกบอกแล้วเอาของเองมัดตัวข้าผูกกับต้นไม้ไว้ ผมทำตามนั้นเมื่อเสร็จเรียบร้อยก็ออกความเห็น เรากลับเข้าหมู่บ้านไม่ดีเหรอจ่าจิตส่ายหัวข้าเดินไม่ไหวผมช่วยพยุงอย่าเลยเอ็งจะพลอยตายไปด้วยเพราะพวกมันบุกใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว ผมมองไปทางฝ่ายผู้ก่อการร้ายก็เห็นแสงไฟแลบจากลำกล้องปืนกลมืออยู่ห่างไม่ถึง100 เมตรลงจากต้นไม้เดี๋ยวนี้แกสั่งอีกแล้วกลับไปบอกไอ้หย่อยพ่ออียี่สุนให้อพยพราษฎรออกจากหมู่บ้านให้หมดแล้วลุงก็จะยิงถ่วงเวลาอยู่ที่นี่ผมกลืนน้ำลายฝืดคอเอ็งไม่ต้องค้านข้าแก่แล้วอยู่ได้อีกไม่กี่ปีรีบไปจัดการแล้วก่อนไอ้พวกหมาบ้าจะเข้าไปอาละวาดฆ่าผู้หญิงและเด็กในหมู่บ้าน ผมตัดสินใจทำตามคำสั่งผู้บังคับหน่วยจะให้อพยพชาวบ้านไปอยู่ที่ไหนพิกัด 2D5N ตามแผนที่ยุทธการไปเลยครับบอกอีจันไม่ต้องห่วงข้าผมขบกรามแน่นลุงต้องไม่ตายยมบาลเท่านั้นจะตอบได้เก็บวิทยุไว้ที่ไหนในห้องนอนใช้คลื่น1706รายงานกองบังคับการให้ส่งพลร่มมาบดขยี้พวกมันด่วนที่สุดว่าแล้วแกก็ประทับคาบายยิงสกัดกั้นผู้ก่อการร้ายซึ่งกำลังคืบคลานใกล้เข้ามาผมถอนใจเฮือกใหญ่ก่อนโยนไรเฟิลกระบอกนั้นลงบนพุ่มไม้แล้วกระโดดตามทั้งๆไม่อยากทิ้งจ่าใจเพชรไปเลย ผมต้องอาศัยเข็มทิศนำทางมาตลอดกระทั่งถึงหมู่บ้านด้วยความปลอดภัยแต่กระนั้นยังช้ากว่าขาไปเกือบครึ่งชั่วโมงเพราะผมไม่ชำนาญการเดินป่าเหมือนจ่าจิตผมก้าวขึ้นบันไดเรือนอย่างเร่งรีบพบเมียสาวหัวหน้าหน่วยนั่งตาแป๋วอยู่ที่ระเบียงรอผัวรักด้วยความเป็นห่วงพี่ล่ะเธอถามเมื่อเห็นผมโผล่ขึ้นมาคนเดียวกำลังยิงต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามแล้วทำไมคุณทิ้งแกมาอย่าเพิ่งถามไปตามพรานหย่อยมาพบผมเดี๋ยวนี้ สีหน้านางจันแสดงความวิตกกังวลยังเห็นได้ชัดเพราะไรเห็นเสื้อผ้าที่ผมสวมอยู่เปียกชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อและขาดวินเพราะถูกหนามไผ่หนามหวายอันแหลมคมเกี่ยวหลายแห่งบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าเธอถามอีกผมสั่นหัวรีบไปเถอะนะอย่ามัวชักช้าอยู่เลย นั่นแหละนางจันจึงกระวีกระวาดลุกขึ้นแล้วเดินลงบันไดเรือนไปผมวางปืนลงบนพื้นก่อนปาดเข้าห้องนอนจ่าจิตค้นหาวิทยุอยู่ครู่หนึ่งก็พบมันซุกอยู่ใต้แคร่โดยมีผ้าพลาสติกคลุมไว้อย่างมิดชิดผมลากออกมาปรากฏเป็นเครื่องสื่อสารชนิด PRC-10 ซึ่งเคยเห็นอยู่ที่หมู่เทพแห่งหน่วย 201 ใช้จึงรู้วิธีรับส่งอย่างงูงูปลาปลา เมื่อเปิดสวิตช์และปรับคลื่นให้ตรงหมายเลข 1706 ตามคำบอกเล่าของหัวหน้าหน่วยก็กดปุ่มพูด 33 33 นี่ 207 เรียกได้ยินแล้วตอบด้วย เงียบไม่มีเสียงตอบคงได้ยินแต่เสียงคลื่นรบกวนดังอูอีผมเรียกด้วยประโยคซ้ำๆเหมือนตอนแรกอีก 3-4 ครั้ง 33 33 นี่ 207 เรียกได้ยินแล้วตอบด้วย 33 ได้ยินแล้วตอบด้วย
33ได้ยิน207แล้วเปลี่ยน
ผมต้องการความช่วยเหลือด่วน
นั่นใครพูด
หมายเลข 19 ผู้บังคับหน่วยกำลังถูกล้อมครับ
มีเรื่องอะไร ที่ไหน
ห่างหมู่บ้านไปทางทิศตะวันออกประมาณ2 กิโลเมตรเสียงพนักงานวิทยุกองบังคับการเงียบหายไปชั่วครู่ก่อนจะถามกลับมาอีก
เล่าสถานการณ์ย่อ
ผมทำตามนั้นคือพยายามใช้คำพูดสั้นๆแต่ได้ใจความมากที่สุดจนทางโน้นเข้าใจแจ่มแจ้ง
จงปฏิบัติตามคำสั่งหัวหน้าหน่วยอย่างเคร่งครัด
ทางกองบังคับการสั่งแบบนั้นทันทีที่ฟังจบ
จะส่งกำลังกวาดล้างภายใน2 ชั่วโมงเลิกกัน
เดี๋ยวก่อน
อะไรอีกแล้ว
จ่าจิตคงยิงต้านทานได้นานขนาดนั้นไม่ได้
ช่วยไม่ได้
ผมบิดสวิตช์หมุนคลื่นไปเลขอื่นแล้วบรรจุลงย่ามสีเขียวขี้ม้าก่อนออกจากห้องนำไปเก็บรวมไว้กับเสื้อผ้าและเครื่องใช้ในห้องนอนผมเตรียมอพยพด่วน นางจันนำชายสูงอายุผมขาวโพลนไว้ไล่เลี่ยผัวเธอขึ้นมาบนเรือน พอเห็นหน้าผมเข้าพ่อเฒ่าถามทันที ไอ้จิตถูกล้อมที่ไหนบอกไม่ได้ทำไมวะลุงสั่งไม่ให้บอกใครแล้วข้าจะไปช่วยมันได้ยังไงผมส่ายหน้าไม่ต้องเพราะผมได้รับคำสั่งมาว่าให้อพยพชาวบ้านด่วนที่สุดจะไปอยู่กันที่ไหนหลานชาย ผมล้วงหยิบแผนที่ยุทธการซึ่งหุ้มพลาสติกใสออกจากย่ามแล้วคลี่ค้นหาพิกัด 2D กับ 5N จนพบจึงบอกผู้เฒ่าตรงนี้ห่างจากที่นี่ไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ราว20 กิโลเมตร แกนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกล่าว นี่มันเขตจังหวัดอุดรใช่ครับ น้ำตาเริ่มไหลลงอาบแก้มนางจันขณะพูดด้วยเสียงสั่นเครือจะทิ้งพี่จิตเหรอจำเป็นครับลุงต้องการอย่างนั้น ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกวะพรานหย่อยปอบมันทหารเก่าคงช่วยตัวเองได้นะ ผมถอนใจเฮือกใหญ่เพราะรู้ชะตาชีวิตหัวหน้าหน่วยดีจึงเปลี่ยนเรื่องถาม ชาวบ้านทั้งหมดมีกี่คน32รวมทั้งเด็ก ไปบอกให้เก็บแต่เฉพาะของมีค่าเอาติดตัวไปก่อนเราต้องรีบอพยพก่อนพวกมันจะมาไล่ยิง ทันใดนั้นมีเสียงผู้หญิงตะโกนลั่น พ่อ ผมหันไปทางบันไดก็แลเห็นยี่สุนหน้าตาตื่นก้าวขึ้นมาบนเรือนพร้อมทั้งเอ่ยไอ้พันที่พ่อใช้ไปดูลาดเลากลับมาแล้วได้เรื่องยังไงวะเห็นหลายคนสะพายปืนมุ่งหน้ามาทางนี้ พรานเฒ่าผุดลุกขึ้นยืนชิบหายละสิออกจากหมู่บ้านเดี๋ยวนี้ผมสั่งบ้างไปสมทบกันบ้านข้าถ้าหนีไม่ทันพวกเราสู้ตาย ว่าแล้วพ่อเฒ่าหย่อยก็เพ่นลงจากเรือนโดยมีลูกสาวตามหลังไปติดๆผมเตือนนางจันซึ่งนั่งหน้าเศร้าให้รีบเก็บข้าวของก่อนที่ผมจะเข้าห้องรวบรวมเสื้อผ้าและเครื่องใช้ใส่ยามเมื่อเสร็จแล้วก็สะพายออกมาพร้อมทั้งย่ามวิทยุก็พบเมียสาวจ่าจิตหิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าเก่าๆใบเดียวยืนพิงเสาร้องไห้กระซิกกระสีทำใจดีๆครับผมปลอบลุงจิตไม่เป็นอะไรหรอกน่าฉันสังหรณ์ใจชอบกลเราไปกันเถอะ เธอก้าวลงจากเรือนด้วยความอาลัยทำให้ผมรู้สึกหดหู่ใจจนย่างเท้าเกือบไม่ออกไม่อยากเห็นภาพเช่นนี้เลยจริงๆครับ ครู่เดียวเราก็มาถึงบ้านพรานหย่อยที่มีทั้งชาวบ้านหญิงชายลูกเล็กเด็กแดงหอบข้าวของคนละเล็กละน้อยมาชุมนุมกันที่ลานดินตัวเจ้าของเรือนกำลังยืนชี้แจงสถานการณ์อยู่บนครกตำข้าวใบใหญ่ผมปราดเข้าไปเร่งให้ออกเดินทางโดยมอบหมายให้ทิศพันธ์เป็นผู้ควบคุมขบวนส่วนผมมีไรเฟิลอานุภาพสูงเป็นอาวุธประจำกายและพรานเฒ่าผู้ถนัดปืนลูกซองแฝดเป็นกองระวังหลังคอยต่อต้านฝ่ายตรงข้ามซึ่งอาจติดตามมาสังหารพวกเราหลังจากบุกเข้าหมู่บ้านและไม่พบใครสักคน เมื่อทิศพันธ์เคลื่อนขบวนอพยพได้ครู่ใหญ่ผมและพรานหย่อยจึงพากันออกจากหมู่บ้านไปซุ่มดูเหตุการณ์หลังก้อนหินที่ริมห้วยทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงปืนกลมือรัวติดๆกันหลายนัดกึกก้องสนั่นป่าแสดงว่าผู้ก่อการร้ายเริ่มยิงกราดเข้าไปในหมู่บ้านทุกหลังเพราะคิดว่าชาวบ้านกำลังนอนหลับกันอย่างสบายโดยไม่คำนึงถึงชีวิตเด็กและผู้หญิงไอ้ละยำเท่าหย่อยด่าเหี้ยมโหดเหมือนสัตว์ป่าเตรียมตัวสกัดกั้นได้แล้วครับ แกเปิดห้ามไกลพร้อมกับผมแล้วประทับเล็งไปยังช่องทางแคบๆเมื่อแลเห็นแสงไฟลุกโชนขึ้นในหมู่บ้านเพราะผู้ก่อการร้ายเผา เดี๋ยวมันต้องโผล่มาพรานเฒ่าคาดคะเนอยากให้เป็นอย่างลุงว่าเหลือเกินพอผมพูดขาดคำก็แลเห็นเงาฝ่ายตรงข้ามหลายคนวิ่งออกจากหมู่บ้านตามเส้นทางที่เราดักอยู่ ยิงผมสั่ง เสียงปืนลูกซองในมือพรานหย่อยคำรามขึ้นก่อนและติดตามด้วยไรเฟิล223ของผมซึ่งยิงอย่างถี่ยิบเข้าในกลุ่มโจรใจโหดเหล่านั้นทำให้ล้มลงเป็นใบไม้ร่วงพวกที่เหลือต่างเผ่นกระจัดกระจายไปแอบหลังต้นไม้สองข้างทางจะถอยกลับหมู่บ้านก็ไม่ได้เพราะไฟที่พวกมันจุดขึ้นเองนั้นกำลังลุกไหม้หลังคาจากและไม้ไผ่สับฟากซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างโชติช่วง ฝ่ายตรงข้ามเริ่มรัวปืนกลมือมายังก้อนหินที่เราซ่อนตัวอยู่แต่ไม่สามารถเจาะทะลุผ่านเข้ามาได้ลุงยิงต้านทานอยู่นี่นะผมบอกเอ็งจะไปไหนจะเข้าไปเล่นงานมันใกล้ๆระวังหน่อยนะผมตบหลังแก พระย่อมคุ้มครองผู้รักษาธรรมครับเอ้ยนั่นโผล่มาแล้วสองคนผมวาดปืนไปทางนั้นแล้วเหนี่ยวไกทันที ภาพที่เห็นเบื้องหน้าแสงไฟสว่างจ้าคือคนทั้งสองมือตีนกลางหงายหลังพึ่งแม่นเหมือนจับวางเว้ยเท่าหย่อยร้องด้วยความลิงโลดก็มึงเพชรฆาตปีกทองนี่ครับฮะเอ็งว่าไงนะช่างเถอะอย่าเอาใจใส่อะไรเลย กล่าวจบผมก็คลานออกจากที่ซ่อนอ้อมไปทางด้านขวาใกล้พวกมันเข้าไปอีกจนแลเห็นสามคนกำลังยงโยยงยกแอบหลังต้นไม้เรียงซ้อนเป็นแถวในระยะกระชั้นชิดผมแตะน้ำลายด้วยหัวแม่มือขวาแล้วปาดที่ลำกล้องไรเฟิลก่อนประทับเข้าร่องไหล่อย่างแนบแน่นเป้าหมายซึ่งผ่านกล้องเล็งมากระทบสายตาเห็นแต่เพียงผู้ที่อยู่ใกล้สุดส่วนคนถัดไปนั้นบังคนแรกและคนที่สามก็บังคนที่สองเป็นลำดับช่างมันผมคิดเก็บมันทีละหนึ่งก็ได้ ผมกั้นลมหายใจก่อนบรรจงเหนี่ยวไกทันที เหยื่อกระสุน223ฟุบลงกับพื้นดินโดยไม่แหกปากร้องออกมาจนคำเดียวแต่เอ๊ะอะไรนั่นผมมองภาพในกล้องเล็งด้วยความประหลาดใจเพราะเห็นอีกสองคนซึ่งยืนบังกันอยู่ล้มผอยตามเหี้ยตัวแรกลงไปด้วยดินระเบิดของกระสุนปืนที่ถูกแก๊ปชนวนเผาไหม้มีอานุภาพรุนแรงถึงเพียงนี้เชียวเหรอผมได้ความรู้ใหม่เพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งคือไรเฟิลชนิดนี้สามารถยิงคนตาย3ศพด้วยกระสุนเพียงนัดเดียวเห็นจะทำลายสถิติโอลิมปิกละมังวะยังไม่ทันจะค้นหาเหยื่อรายใหม่กับได้ยินเสียงปืนลูกซองจากพรานล่ามนุษย์คำรามติดๆกัน2ครั้งและสิ่งที่ปรากฏต่อสายตาหลังจากเสียงนั้นก็คือคนเฒ่าจำนวนกระสุนเหาะจากต้นไม้ลอยระลิ้วลงมาเหมือนนกปีกหักก็ตายสิครับไม่ต้องสงสัยเลยไอ้กระโทกเสียงเฒ่าหย่อยตะโกนเรียกผมสะดุ้งโหยงเพราะไม่นึกว่าจะได้ยินชื่อนี้อีกแกคงสอบถามจากป้าสะใภ้ยังสาวของผมแน่ๆวู้ ผมตะโกนตอบไปแอบอยู่ไหนวะตรงนี้ครับมองเห็นซะเมื่อไหร่เราลุงเรียกผมทำไมออกมาเหอะพวกมันสวรรคตโหงหมดแล้วแน่ใจนะเออถ้ายังเหลือข้าก็ตามมันไปเมืองผีสิวะเพราะอะไรก็กูยืนโดเดอยู่อย่างงี้ไง ผมถอนใจโล่งอกแล้วยืดตัวขึ้นยืนผงาดดุจสิงห์ลำพองเต็มภาคภูมิทั้งที่พระเพลิงที่กำลังลุกโชนอยู่นั้นดูเหมือนกำลังไหม้บ้านแกซะด้วย